เอาละครับ ตอนนี้นะครับเกม XSHOT ได้ปล่อยทีเซอร์ XSHOT เวอร์ชันใหม่ออกมาแล้วนะครับ แล้วทางผู้พัฒนานะครับก็ได้ชี้แจงแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างที่จะเข้ามาใหม่ใน XSHOT เวอร์ชันใหม่นะครับ ก็จะมีโหมดใหม่ มีระบบใหม่นะครับ แล้วก็มีระบบ Battle Pass นะครับผม ผมว่าก็ดีนะครับระบบ Battle Pass นะครับ เพราะว่าเกมเก่าๆอย่างเกม พี บี เนี่ยก็มีระบบ Battle Pass มาตั้งเป็นปีแล้วนะครับ ซึ่งเกมสมัยใหม่เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมี Battle Pass กันเกือบหมดแล้วนะครับผม ซึ่งเกมนี้ก็เพิ่งจะอัปเดตเข้ามา ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ มาช้าแต่มานะ แล้วก็จะมีโหมด พี วี อี Dungeon สุดโหดนะครับ น่าจะเป็น พี วี อี ใหม่นะครับ แล้วก็มี World Boss ใหม่ World Boss เนี่ยจะเป็นเหมือน Dungeon นะครับ ซึ่ง World Boss ปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่มีคนเล่นแล้วนะครับ แล้วก็มีแข่ง clan สองวีสอง นะครับที่จะเข้ามา แล้วก็มีแผนที่ใหม่นะครับ และที่สำคัญนะครับ มันจะปลดล็อกเลเวล ร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเกม XSHOT ก็มีเลเวลตันเนี่ยแค่ ร้อยสามสิบ นะครับ ซึ่งเกม XSHOT เวอร์ชันใหม่เนี่ยเขาก็จะอัปเดตมาให้มันเป็น ร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผู้ให้บริการเกม XSHOT ในประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้ชี้แจงในวันที่จะเปิดตัวนะครับ ซึ่งถ้า XSHOT เวอร์ชันใหม่อัปเดตมาแล้วเนี่ย ผมจะมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับ